<laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนี้ทาคุมกำลังไปกินน้ำเนาะจ้ะเนาะไปกินน้ำอยู่ โอ้ยหิวแห้งพี่น้อง หิวแห้งหิวจนสั่น มันหลายอย่างมื้อนี้มันหลายอย่างมันทั้งต้มไข่หมู หมูทอดหมูยอตำบักถั่วนู่นนี่นั่นตัวสิอัดแล้วตัวสิเอาลูกเขานอนอีกเดี๋ยวนี้ลูกหลับไปละ เดี๋ยวมาลุ้นว่ากินไปเนี่ยจะตื่นตอนใด หิวแห้งมันจะเสียงหลดเสียงสั่นเลย กินมักถั่วดินค่ะ โรยโรย โรยมักถั่วดิน
เฮ้ย
<laughs> ผมเผาบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดมื้อนี้
มาละ เฮ้ย โอเคขอ กราบสวัสดีเดี๋ยวก่อน
<laughs>
กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูตำบักถั่วนะครับกับเครื่องเคียงนะครับ
จ้ะ ค่ะ
มีไข่ต้มนะครับเนาะมีแคบหมูมีหมูยอแล้วก็หมูทอดแล้วก็ผักเก็มนะครับเนาะ
ตำถาดหมักถั่วเนาะ
ตำถาดบักถั่ว
<laughs> บ่แม่นตำถาดหมักหุ่งเลยตำถาดหมักถั่ว อ่า
โอเคครับลุยกันเลย
ขอชิมหมูทอดก่อน อุ๊ยสั่น สั่นดดสั่นดดดแต่คิดเอาสั่นดดดสั่นดดด
สำหรับหมูทอดเครื่องปรุงก็จะมี ผงชูรสรสดีแล้วก็น้ำปลานะครับเนาะใส่แป้งโกกินะครับแป้งทอดกรอบนะครับเนาะแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เอาไว้ทอดนะครับทอดไฟกลางนะครับเนาะ อืม
พี่น้องข่อยสั่นข่อยหิวข้าว
กรอบนอกนุ่มใน อืม
อืม อืม อืมอืม แต่มะเขือแซ่บจ้ะ ปลาร้าแม่เหรียญ แม่เหรียญอย่างเดียวไม่มีผสม นี่
เครื่องปรุงมีอย่างพอทำด้วย
ตำถั่วกับบ่ยากจ้ะ มักพริกกระเทียมจะพริกสดพริกแห้งก็ได้แล้วแต่ว่าอันนี้ใส่พริกแห้งเนาะจ้ะเนาะ ตำ พริกสดกับกระเทียม ตำพริก กับกระเทียมให้แหลก <laughs> เสร็จแล้วเนาะหักหมักถั่วหรือว่าหั่นหมักถั่วลง หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ยาวประมาณนิ้วหนึ่งแหละ เอาลงแล้วก็ตำถั่วให้แตกๆเสร็จแล้วก็ตำคือบักหุ่งอะ หั่นมะเขือเทศลง มะกอก บ่มีก็บ่เป็นหยังมะกอก แล้วก็ ไอ้ น้ำปลาแดก ลงไป
เงา
มะนาว ลงไป เนาะ เอาโกกๆๆๆแล้วก็ซิมเบิ่ง <laughs> ใส่ผงชูรสเพิ่มก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้มิ้วบ่ได้ไปใส่ผงชูรสเพราะว่าน้ำปลาแดกมันแซ่บแล้ว
อร่อย
น้ำปลาร้าอร่อยออกรสชาตินงๆปลาแดกนงหรือว่าปลาแดกลาวๆเนาะปลาร้าแม่เหรียญ แซ่บ
หมูยอนะครับเนาะ
กินกับไอ้ อิหยังก่อน ผักดอง
ผักกาดดอง
ส้มผักกาดอีสานเอิ้นส้มผักกาด มันอยากเว้าหลายหิว
ผมเป็นจำ หมูทอดเนาะ กรอบนอกนุ่มใน
ใส่มะกอกมันจะช่วยให้ มีความ เป็นอีสานความลาวๆหลายขึ้นออกหวานๆแซ่บจ้ะ หมักถั่วนี่เลือกน้อยแน่นๆจะแซ่บ เนื้ออ่อนๆแน่นๆอย่าไปเลือกหน่วยแก่ๆแบบ เหี่ยวๆบ่แซ่บ
ก็เมนูง่ายๆครับเนาะ
หมูยอเขาเฮ็ดเป็นรูปหัวใจซั่นเด้เดี๋ยวนี้
<laughs>
บ่ได้เฮ็ดเอาเดะจ้ะ หิวบ่
หมูยอ <coughs> บางคนอยากไปทอดก็ได้ครับหมูยอหรือว่าไปนึ่งก็ได้
วันนี้มาการยาว
ทอดหมูน้ำ นะ
ตำบักถั่วพอดีบ่
ลำอยู่ พอดีเป๊ะเลย อืม
แมงวันนี่ ขนาดเลยแมงวันนี่
อืม <coughs> เริ่มเผ็ดแล้วกะ เผ็ดอยู่เนาะ
เผ็ดไง
อืม
หมูกรอบดี
นะ อืม
ไม่ได้ใส่แป้งบ่หมู ใช่ป่ะ
ใส่อยู่
บางทีนึกว่าไม่ได้ใส่แป้ง
อืม มากินด้วยกันเนอะ เหมาะๆครับ อืม
อืม อืม ตำหมดคน กินกับสมผักก็แซ่บจ้ะ มาทั่วเนี่ย
อืม ใครมาจากเมืองยังไม่ได้แนะนำจืดเลยเคยแนะนำบ่
บ่ค่อยแนะนำเนาะ
อืม นี่สาวเมียวบาวตึก
<laughs> ซื้อก็ตามซองเลยจ้ะ
อืม
ตามซื้อซองเลย
มิ้วกะเติ๊กนะครับเนาะ
คิดบ่ออกก็ ตั้งชื่อเจ้าของเลย นี่เป็นคนอีสานเนาะเป็นคนอุดร นี่เป็นคนเหนือ
อีสานเหนือ
อีสานเหนือ <laughs> อีสานเหนือ
ลูกออกมาได้เป็นลูกครึ่ง
อืม มันหิวแห้งเลยมันหิวแห้ง หิว หิวบักคัก
อืม อร่อย <coughs> เครื่องเน้นๆครับเนาะ นะเครื่องเคียงเต็มถาดอยู่ งูกินยังนะเดี๋ยวนี้ ได้กันแล้ว อืม อืม
ไข่ต้มไข่เป็ดต้มแซ่บ ต้มพอเป็นยางกรอบ
อืม
สูตรต้มบ่ยาก ตั้งน้ำต้มไข่ไปเรื่อยๆพอน้ำเดือดจับเวลา10นาที10นาทีแล้วปิดแก๊สเลย นอกน้ำเย็น อันนี้นะจะบอกไปแล้วเนาะแต่คลิปที่แล้วเนาะ <laughs>
ใส่เกลือหน่อยนะครับตอนต้ม จะได้ปติดเปลือก
เนาะ
ฟังเสียงลูกให้
<laughs> มันหลาย
พอดีว่าลูกบ่าวนอนอยู่ในห้องนะครับนะ มาลักถ่ายคลิปกันสองคน
<laughs> บ่แม่นมั้งหลอน ได้ยินเสียงหยังก็สิหลอนเป็นเสียงลูกเด้นี่ ได้ยินเสียงแมวก็หลอน
ปั่นเป็นทหารไหม รอเสียงนกหวีด
<laughs>
ฝึกจนร้อน
ม่วนบ่ตอนเป็นทหาร
ถามว่าม่วนก็ม่วนอยู่ วิ่งด้วยกันลุ่มลุ่มอ่ะ ฝุ่นกุ้มกุ้ม <coughs> ตอนนั้นผมมาสมัครทหารประมาณเป็น6 เดือนนะครับ อาวุธปอตรีไปสมัครเนาะ
ปวสกับปตรีที่เนาะได้6 เดือน
มัน ไปสมัครม่วนครับมันมีหลากหลายรสชาตินะครับเนาะ มันได้ฝึกความสามัคคีตัว วันที่เยี่ยมญาติวันแรกนี่หันหน้าแม่ครับเนาะจำได้เลย หันหน้าแม่ ให้ครับเนาะ ให้ก้มกราบแม่เลย มันกัดอกนะครับเนาะพูดง่ายภาษาเหนือก็คือมันกัดอกมันตื้นตันใจครับเนาะ คืออยู่ในขั้นแบบ เราต้องอิดต้องแบบเสือ ฝึกจนให้มาเนาะ มันอิด
ต้องอิดต้องเมื่อย
เหนื่อยครับเนาะ เพื่อนบางคนก็ให้กระเติงหาเมียครับอยู่ในค่าย <laughs> นอนให้ก็คืนก็คืนไปดีดู เมียตอนนั้นมีบัดดี้อยู่ข้างเตียงมันให้ ถามมาทิ้งมาถามมาเป็นหยัง กระเติงหาเมียเบ้ยวะ <laughs> นอนให้ก็คืนก็คืน
เพราะว่าทหารเจ้าสู้เด้เจ้าสู้บ่เป็นทหารเจ้าสู้บ่
มันแล้วแต่คนครับอันนี้มันแล้วแต่คนแล้วแต่ ไอ้ลักษณะพื้นฐานของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
บางคน พอขึ้นของว่าแล้วพอออกมาโดนแฟนละก็มีนะครับนะหลายคน อยู่ในข่ายมีหลายอย่าง
อืม ของไอเป็นประเภทใดของไอ
ไง
ฮะ
เดี๋ยว
เป็นประเภทใด <laughs> ประเภทใดประเภทเจ้าสู้ประเภทแฟนทิม
ประเภทคือ <coughs> ประเภทแฟน
ประเภททิมแฟน
ประเภทแฟนที่แฟนละนะครับนะ
<laughs>
<laughs>
อืม
มาคบคนนี้ก็แต่คนก็มีแฟนอยู่เป็นทหาร พอขึ้นกองร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ไปตามนั่นนะครับตามสเต็ป
อืม เสียใจห้องไห้เลยบ่ ไห้บ่
มาถึงกับไห้หรอก
<laughs>
น้ำตาตกใน
อืม ไม่เคยมีแฟนเป็นทหารคือกันตอนคบกันเขาเป็นทหาร
<laughs> ได้
ว่า ตอน2 เดือนแรก2 ถึง 3 เดือนมันไม่ได้พอหนากันไหม2 เดือนนี่เนาะ
อืม
อืม ก็บ่ทันจะมีวี่แววดอก เขาไปติดทหารเขาก็ไม่ได้เจอกันเนาะเหงาไปเลยแฮงฝนตกแฮงเหงาบัดนี้โอ้ยเหงาฟังเพลงอะไรไหม <laughs> เพลงหยังก่อนเพลงหนาวไหมของกล้วยสแตมไหม
อืม
อืม
ว่านี่ฟังเพื่อชีวิตนะครับนะ
อืมส่งข้อความให้เขาเสมอเสมอทั้งที่เขาแบบ บ่ได้อ่านเขาก็ฮู้อยู่ บัดพอมันขึ้นกองไว้มาเท่านั้นล่ะ
เป็นยังไง
อิสระอันเหลือ พอแบบ หลานผู้พันในหันบอกหลานผู้ใดสักคนน่ะเขาไปฝึกงานในหัน อืม ก็ไปจีบเขาบัดนี้
ในซอบนี่เจ้าซอบไหม
อุตส่าห์รอเนาะมันยำกำลังเคี่ยวอยู่กำลังเคี่ยวอยู่
<laughs> แล้วก็เรียบเรียงอยู่
<laughs> เราก็อุตส่าห์รอเนาะเสียความตั้งใจ แต่ว่าก็เกือบได้เลิกกันเนี่ยตอนนั้นแต่ว่าก็บ่ทันได้เลิกเพราะว่า มันเคลียร์กันได้ไง
อืม
เพราะเขาเป็นเทื่อที่สองก็เลยได้เลิก
อืม
ไม่ได้เลิกกัน บางคนก็เจ้าชู้อีหลี ตอนมันบ่มีไผ เอิ้นว่ามันได้เว้ย <laughs> ตอนบ่มีผู้ใดก็ คิดฮอดเราอยู่เป็นทหาร อยากกินหยังก็เอาไปเยี่ยมจั่งซี้บ่พอขึ้นกองร้อยเป็นอิสระมาบัดนี้ ไปมีผู้อื่นซ้ำ เป็นตาซังอยู่เดะลางคน
นะครับชีวิต ในค่าย ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับนะ
อันนี้มีแฟนเป็นทหาร แล้วเราเป็นคนถูกถิ้มเนาะถูกทหารถิ้มเนาะอันนี้อิหยัง อันนี้เป็นทหารได้ถูกแฟนถิ้มบ่
อืม
<laughs>
โทรหาเขามันรำคาญหาเขาเลยรำคาญ <laughs>
มิวบ่
อ่า
อ๋อ ถ้าคนบ่ได้รักเราเราโทรหา เขา เขาก็รำคาญเราเราโทรหาเขาดู๋แต่คนที่เขารักเราเราสิโทรดู๋ปานใดเขาก็บ่รำคาญ
อืม
โทรมื้อละ10รอบก็บ่รำคาญ แฮ่งอยากได้ยินเสียงคือเรานี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
อืม <coughs> อืม เริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มอิ่ม แต่เราสองคนแต่คบกันมานี่ บ่เคยได้แยกกันจักเที่ยเลยบ่เคยได้แยกกันเลย <laughs> ติดกันตลอด
ตัวติดกันแล้วนะครับเนาะ
อยู่นำกันตลอด บ่เคยได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นแล้วบ่ได้อยู่นำกัน บ่เคยห่างกันเลยแฮ่งมาขายออนไลน์อยู่นำกันตลอด
อย่างคู่แท้ว่าคู่เวรคู่กรรม
<laughs> ถ้าถามว่าอิหยังเกาะเขาว่า มีเทคนิคเอิ้นว่าเทคนิคบ่
<laughs> ครับ
เคล็ดลับมีเคล็ดลับจั่งใดให้คบกันให้ได้โดนเดะ บ่มีเคล็ดลับหยัง มีแต่เวรแต่กรรม <laughs>
<laughs>
มีแต่เวรแต่กรรม บ่ล่ะเนาะเว้าไปจั่งซั้นล่ะพอดีว่า เขาเจ้าว่าคนเรานี่ บ่ว่าสิ ผิดกันเรื่องหยังก็ช่างบ่ถูกกันเรื่องหยังก็ช่าง บ่สามารถเฮ็ดให้เราเลิกกันได้นอกจากเรื่องเดียว
เรื่องหยัง
เรื่องหยังเหรอ อ้ายว่าเรื่องหยัง
หยังวะ
ฮะ
<coughs> มีผู้อื่น
การนอกใจ เฮ็ดให้เราเลิกกัน แล้วเรื่องอื่นเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าเรารักกันเราจะให้อภัยกันได้ เรา ขนาดผิดกันแรงๆเราก็ยังบ่เลิกกันเพราะว่าเราบ่ได้นอกใจกันไง แต่ว่าถ้านอกใจกันมามื้อใดน่ะ เรื่องเฮ็ดดีนำกันมาปานใดก็บ่คิด
รู้สึกว่าจะอินแล้ว เริ่มอินเริ่มอิน
<laughs> เริ่มอยู่ท้องไง ข้าวลงท้องมาเมื่อกี้มันหิวมันคิดบ่ออก
เริ่มอินเริ่มอินนะครับเนาะดึงกลับมาก่อน
<laughs> ซั้นแหละพี่น้องเรื่องราวความรักแต่ละคนมันมีประสบการณ์มาบ่คือกันเนาะ
ครับ ไม่อิ่มเลย
อิ่มแล้วคือกัน
ครับผมก็ขอฝากกันไว้ตัวนะครับ ในเมนู ตำบะทั่วนะครับเนาะตำทั่วตำทั่ว
ตำ ตำ มัน <laughs> ตำถาดบักถั่ว
ตำถาดบะทั่ว มีหมูทอดนะครับเนาะ หมูทอดหลักๆเลย ครับผมเอาไปทำกินกันได้นะครับเนาะสำหรับเมนูนี้เมนูว่างๆนะครับเนาะ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่องมิ้วกะเติ๊ก Channel นะครับเนาะ
แม่นแล้วจ้ะ
จะทำเมนูใหม่ๆมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ
จะสังสรรค์รังสรรค์เมนูที่มันแบบว่า ไผเบื่ออาหารก็ เข้ามาเบิ่งที่เราแบบเฮ็ดเนาะเพื่อจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดกับข้าวกินบ่ได้บ่เบื่ออาหารจะอ้วนๆคือเราสองคนนี่ล่ะอ้วนเท่ากันล่ะ
ครับผม หรือว่าไผบะหมี่กูกินข้าวก็ว่าเปิดช่องเขาพอได้นะครับเนาะจะได้มีกูกินข้าวนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย